ตอนที่122อสูรที่ชั่วร้ายน่าชิงชังที่สุด เมิ่งเสลีปิดปากสนโศกคิดไม่ตกว่าเมื่อครู่อสูรไม่เอาไหนตนนี้ถูกอะไรกระตุ้นเข้า ถึงได้กระหาญชาญชัยเช่นนั้นโชคดีเช่นนี้แล้วยังไม่รีบหนีอีกเจ้าตัวเล็กแค่นี้ยัดซอกฟันชาวบ้านยังไม่พอเลยด้วยซ้ำเขากับจี้เซียวทะยานร่างขึ้นชั้นสองหลังพ้นจากสระเพลิง อุณหภูมิในเจดีย์ก็ลดต่ำลงรวดเร็วบนบันไดหินผนังหินเต็มไปด้วยไอเย็นแผ่ซ่านทะลุเข้าไปถึงในกระดูก บางทีอาจเป็นห้องน้ำแข็งเมิ่งเสลีแอบคิดใต้เจดีย์มีเฒ่าเซินพำนักอยู่ ชั้นหนึ่งมีทะเลเพลิงลุกไหม้ว่ากันตามหลักแล้วชั้นสองน่าจะอะไรยิ่งกว่า ไม่แน่อาจเต็มไปด้วยทหารยามไม่ก็กับดักด้วยเหตุนี้จอมอสูรแม่น้ำไปเหอจึงไม่เคยรับรู้ข่าวสารอันใดบนบันไดหินแคบลงเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงยังประตูเหล็กหนาหนักบานหนึ่งจี้เซียปล่อยจิตตระหนักรู้สายหนึ่งออกไปสำรวจด้านในมีอสูรอยู่แค่ตนเดียวขณะที่เมิ่งเซียหลีกำลังจะทำลายประตูจี้เซียวก็หยิบกุญแจของฐานอสูรหมาในออกมา จึงผลักประตูเข้าไปด้านในก่อนยืนอยู่ข้างหลังข้า ทันทีที่ประตูเหล็กถูกเปิดออกไอเย็นก็โถมปะทะใบหน้าระคนอยู่กับกลิ่นคาวเลือดและสนิมเหล็กสนโศสั่นสะท้านท่าทีฮึกเหิมก่อนหน้านี้หายลับไปจนหมดสิ้น หลังประตูมีแต่ความมืดมิดยื่นมือมาเห็น5 นิ้วเมิ่งเสลีถ่ายพลังปราณเข้าไปในการไม่สิ้นผันผ่านครั้งเสียงวิ่งลั่นดังปลายกระบี่ก็ปรากฏแสงสว่างขึ้นน้อยๆคล้ายเทียนแดงกำลังลุกไหม้เขาโบกกระบี่ไปมาจุดที่แสงสว่างวาดผ่านทุกอย่างล้วนว่างเปล่า จู่ๆเสียงสบถด่าแหบพร่าราวกับค้องแตกแสบแก้วหูก็ดังออกมาจากความมืดมิดเอาอาหารมาส่งให้ปู่เจ้าหรือไรเจ้าลูกหมาเขาหลิงซางบัดซบเรียกมันมาส่งศพบิดามันจะไหนมันไม่มาหรือมันอยู่บ้านกินคราบงูที่แม่มันทิ้งไว้อร่อยหรือไม่เล่า <laughs> จี้เสียกับเมืองสลีสบตากันคราหนึ่งเจดีย์ชั้นสองว่างเปล่าเสียงด่ากระทบเข้ากับผนังหินแข็งแกร่งก้องสะท้อน ไปมาราวกับภูตผีปีศาจกระซิบราวกับเสียงน้ำไหลเชี่ยว รบกวนอยู่ข้างหูพวกเขาสองคนจากทั่วทุกสารทิศ พวกเขาเดินไปตามที่มาของเสียงความรู้สึกเย็นเยือกกับกลิ่นคาวเลือดชัดมากขึ้นเรื่อยๆถ้อยคำบริภาษหลากหลายก็หยาบคายมากขึ้นทุกทีจี้เซียวหน้าไม่เปลี่ยนสีหูคล้ายไม่ได้ยินแต่ว่าเมิ่งเสลีกลับอึดอัดอยู่เล็กๆกระสาตัวนี้ไปหัดเรียนวิธีด่าอสูรอย่างหยาบคายเช่นนี้มาจากที่ใดมากมายคนที่ไม่รู้ดีไม่ดีอาจคิดว่าพวกเราชาวอสูรวาจาหยาบคายสภาพจิตใจน่าเป็นห่วง ครั้นโซ่เส้นหนึ่งต้องเข้ากับแสงของการไม่สิ้นผันผ่านเมิ่งเสลีก็ตกตะลึงเสียงคนด่าหยุดชะงักเปลี่ยนเป็นเสียงตวาดถามพวกเจ้าไม่ใช่ทหารอสูรพวกเจ้าเป็นใคร กระสาขาวยักษ์หมอบอยู่กลางคราบเลือดแห้งกรังปีกทั้งสองข้างแผ่กว้างเกือบสางจัง กินพื้นที่ในห้องไปกว่าครึ่ง โซ่เหล็ก10 กว่าเส้นยื่นออกมาจากผนังหินเพดานและพื้น ผ่านทะลุปีกขาลำคอและของกระสาตัวนั้นพันธนาการมันไว้อย่างแน่นหนา โซ่ตรวนแต่ละเส้นหนาเท่ากับข้อมือมีเกล็ดน้ำแข็งขาวปกคลุมอยู่ด้านบน ที่แท้ไอเย็นยะเยือกพวกนั้นก็แผ่ซ่านออกจากโซ่พวกนี้ หัวและหน้าอกของกระสาขาวยังนับว่าสมบูรณ์ครบถ้วนทว่าขนและปีกทั้งสองข้างถูกไอเย็นยะเยือกทำลายจนแทบไม่เหลือสภาพ เหลือแค่เลือดเนื้อเล็กน้อยห้อยแขวนอยู่บนกระดูกขาว นึกไม่ถึงจริงๆว่าตกอยู่ในสภาพน่าเวทนาเช่นนี้แล้วยังมีแรงกำลังเหลือสบถด่าชาวบ้านได้อีก จีเซียขมวดคิ้วน้อยๆหลุบตาพิจารณาดูโซ่เมิ่งสลีถ่ายเสียงถามว่ามีอะไรผิดปกติหรือ จีเซียวบอกว่าโซ่เจาะกระดูกเวสตราแดนมนุษย์ท่านตัดขาดมันได้หรือไม่จี้เซียวพยักหน้าในเมื่อมีทางทำลายเมิ่งสลีก็ไม่คิดอะไรอีกไม่แน่ว่าลูกน้องของจอมอสูรเขาเลียงซานอาจมีเส้นทางการค้าติดต่อกับพวกมนุษย์เหมือนหงทงจีหยวนเขาห่วงอสูรกระสาขาวที่อยู่เบื้องหน้าตนนี้ยิ่งกว่าอสูรกระสาขาวเห็นพวกเขาเดินเข้ามาใกล้จู่ๆดวงตาขุ่นมัวปะปนด้วยเส้นเลือดคู่นั้นก็เป็นประกายคล้ายดูออกถึงที่มาที่ไปของคนทั้งคู่ เมิ่งซีหลีถามเนิบๆเจ้าอยากอยู่หรืออยากตายอสูรกระสาขาวตอบด้วยเสียงแหบพร่าเย้ยหยันแล้วเป็นแล้วเช่นไรตายแล้วเช่นไร หากเจ้าอยากตายข้าจะสนองให้ทันทีเจ้าจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานแต่หากอยากมีชีวิตอยู่เช่นนั้นพวกเราจะตัดโซ่เจาะกระดูกให้ปล่อยเจ้าเป็นอิสระ อสูรกระสาขาวไม่เชื่อพูดหยันว่า <laughs> ผู้เสียง่ายดายโซ่เส้นนี้เป็นเวทศาสตราร้ายกาจของพวกมนุษย์ซ้ำยังมีอักขระเวทสยบอสูรเขียนไว้ทันทีที่เจ้าเคลื่อนพลังพลังเวทบนโซ่ก็จะถอนเล่นงานเจ้ากลับ ครั้นเสียงเคร่งดังจู่ๆกระสาขาวก็รู้สึกว่าหลังคอเย็นวาบลมกระบี่วาดแก้ผ่านแก้ม โซ่เหล็กที่เคยรัดอยู่บนคอขาดสะบั้นลงตามเสียง กระสาขาวใบหน้าแข็งทื่อขึ้นมาทันทีจิเซียวเก็บกระบี่ด้วยท่าทีสงบนิ่งเมิ่งเสียหยิบเอากระดาษบางแผ่นหนึ่งออกมาจากปกเสื้อให้อีกฝ่ายยืนแสงอ่าน ตราประทับของจอมอสูรขาวเซี่ยสารอสูรกระสาขาวตะลึงสีหน้ากลับกลายเป็นซับซ้อนพวกเจ้าคือลูกน้องของจอมอสูรขาวเซี่ยสารหรือเมิ่งเสลีบอกว่าข้ามีคำถามอยากถามเจ้าเขายื่นมือช่วยเหลือจอมอสูรแม่น้ำไปเหอช่วยอสูรนักโทษดูเผินๆเงื่อนไขก็แค่ ต้องการร้านค้าร้านหนึ่งในเมืองไปเหอแต่แท้ที่จริงแล้วมีปัญหาบางอย่าง ไม่ว่าคิดเช่นไรเขาก็คิดไม่ตกจึงได้แต่อาศัยช่วงเวลายามวิกาลบุกเจดีย์เจิ้นยาวค้นหาคำตอบจากอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาของจอมอสูรเขาหลิงซาน เขาไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ยินคำตอบเช่นไรบางทีคำตอบอาจไม่สำคัญความจริงหรือก็ไม่สำคัญเพราะยามนี้ตนเป็นมนุษย์แล้วทั้งยังได้เป็นผู้ร่วมบำเพ็ญของจี้เซียวอีกต่างหากสิ่งสำคัญอยู่ตรงที่ได้ถามคำถามนี้ออกมาได้เผชิญหน้ากับความพ่ายแพ้ในอดีต นี่คือความกล้าที่ผู้ร่วมบำเพ็ญมอบให้กับตนเองแต่กระสาขาวกลับเข้าใจผิดแล้วสายเกินไปแล้วไม่ว่าอสูรชั้นสูงตนใดได้พบลูกน้องเก่าของจอมอสูรเขาเซี่ยซานต่างคิดว่าพวกเขาต้องการรวบรวมกำลังพลโค่นล้มจอมอสูรตนใหม่ ล้างแค้นนี้เลือดแทนจอมอสูรตนเก่าทว่าอดีตจอมอสูรตายไปแล้วจอมอสูรตนใหม่ไม่ต่างกับตะวันกลางนภาเรื่องนี้จึงเป็นไปไม่ได้อสูรขาวกระสาขาวบอกว่าข้ามีทางต่อสู้เพื่อจอมอสูรตนใดอีกพวกเจ้าไปเสียข้าไม่ได้ให้เจ้าทำสงครามเมืองสลีถาม3 ปีก่อนยายจอมอสูรเขาหลิงซานจึงทรยศต่อจอมอสูรเขาเซี่ยซานพวกเขาเริ่มวางแผนตั้งแต่เมื่อไรเรื่องนี้เจ้าคงรู้กระมังกระสาขาวพูดเสียงขรึมทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วทุกเรื่อง พูดเรื่องพวกนี้ตอนนี้มีประโยชน์อันใดจอมอสูรเขาเซี่ยซานถูกกำหนดให้พ่ายแพ้ต่อให้งูยักษ์ไม่ก่อการก็ต้องเป็นอสูรตนอื่น ถึงแม้โอกาสหนีเอาชีวิตรอดจะรออยู่ตรงหน้าแต่กระสาขาวก็ยังเอ่ยวาจาตรงไปตรงมาไม่กลัวจะทำให้อดีตลูกน้องของจอมอสูรเขาเซี่ยซานโมโห จบชีวิตลงใต้เงื้อมมือของอีกฝ่ายเมิ่งเซียหลีตะลึงจี้เซียวถามแทนผู้ร่วมบำเพ็ญด้วยเหตุใดล่ะความคิดของจอมอสูรเขาเซี่ยซานเรื่องอสูรทุกตนเท่าเทียมกันอสูรไม่กินอสูรนั้นแต่ไหนแต่ไรก็ใช้กับแดนอสูรไม่ได้อสูรชั้นสูงควบคุมลงโทษอสูรชั้นต่ำอสูรชั้นต่ำรับใช้อสูรชั้นสูงเป็นกฎที่ไม่ทางเปลี่ยนได้ชั่วนิรันดร์ของแดนอสูรข้าต่อต้านจอมอสูรเขาหลิงซานนั้นเพราะเขาเหี้ยมโหดเกินไปแต่ข้าเองก็ไม่สนับสนุนจอมอสูรเขาเซี่ยซานเห็นอีกฝ่ายไม่เคลื่อนไหวน้ำเสียงของกระสาขาวก็กลับกลายเป็นอ่อนโยนตอนแรกทุกอย่างล้วนง่ายดายอสูรทุกตนมารวมตัวกันก็เพราะหมายเห็นความปรารถนางดงามไกลห่างอย่าง ให้ชาวอสูรแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเป็นจริงต่อสู้เพื่อภายภาคหน้าเริ่มทำสงครามยาวนานบุกเหนือตะลุยใต้แต่ว่าสุดท้ายจอมอสูรที่สามารถครอบครองบัลลังก์อสูรได้อย่างมั่นคงก็ไม่แคล้วเป็นอสูรที่ชั่วร้ายน่าชิงชังที่สุด หลังได้ขึ้นเป็นจอมอสูรสิ่งปลูกสร้างสองอย่างแรกที่จอมอสูรเขาหลิงซานสร้างก็คือ 1 เจดีย์เจิ้นเยาเย็นเยียบชวนประวันให้อสูรทุกตนเห็นว่าผู้กล้าที่ต่อต้านจอมอสูรเขาหลิงซานสุดท้ายแล้วจะมีบทลงเอยเช่นใดอีกหนึ่งอย่างก็คือเมืองเฟิงเยี่ยสะสุราป่าเหนือตำหนักงดงามล้ำค่าขนาดอสูรชั้นต่ำที่เพิ่งเริ่มมีสติสัมปชัญญะยังรู้ว่าหากสร้างคุณูปการจงรักภักดีต่อจอมอสูรเขาหลิงซานสุดท้ายพวกมันจะได้สิ่งใดตอบแทน คล้อยตามข้าอยู่ขัดขวางข้าตาย อสูรเพียงพอองอาจห้าวหาญฝีมือเก่งกล้าอบอ้อมมีน้ำใจแต่หากพูดเรื่องควบคุมใจอสูรรวบรวมอำนาจแล้วเขายังสู้งูยักษ์ไม่ได้ด้วยเหตุนี้ถึงได้พ่ายแพ้การตายของเขาก็คือหลักฐานที่ประจักษ์ชัดเมิ่งเสลีส่ายหน้าเจ้าพูดผิดแล้วหากใช้ความเป็นตายชนะพ่ายเป็นตัวตัดสินผู้กล้า เรื่องราวทั้งหมดนี้ย่อมไม่อาจมีบทลงเอยอันใดได้ จู่ๆกระสาขาวก็สีหน้ากลับกลายความคิดเหลวไหลอย่างหนึ่งปรากฏขึ้น เราในสมองหรือว่าจอมอสูรเขาเสียสารยังไม่ตายเหรอแต่ว่าที่มันได้ยินกลับเป็นเสียงฝีเท้าเสียงร้องตะโกนสับสนของเหล่าอสูรจี้เซียววาดไอกระบี่ออกไปคราหนึ่งประตูเหล็กปิดตายกั้นเสียงกั้นแสงจากนอกประตูไว้กระสาขาวบอกว่าฐานอสูรมาแล้วเมิ่งสลีบอกว่าจะขึ้นชั้นสามได้เช่นไรเพดานมีกลไกทั้งสองทะยานร่างไอกระบี่พุ่งขึ้นฟ้าโซ่เหล็กเย็นเยียบ10 กว่าเส้นพังถล่มลงมาพร้อมกันโซ่ขาดหล่นฟาดกระทบผนังทั้งสี่ด้านดังกราวราวกับฝนถล่มกระสาขาวตะลึงมองดูโซ่ขาดไม่ต่างอันใดกับไก่ไม้เมิ่งสลีคว้าคอกระสาขาวราวกับลูกไก่ตัวหนึ่งไปด้วยกัน จบตอนที่122ครับขอบคุณครับ